ปัญหาการจราจร เป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับ ด้วยความที่นครรังสิตอยู่ในเขตพื้นที่ที่มีประชาชนพักอาศัยและประกอบธุรกิจเป็นจำนวนมาก มีถนนหลวงสามารถเชื่อมต่อกับอีกหลายจังหวัด จึงทำให้ปัญหาการจราจรคับคั่ง ผมมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาการจราจร ให้ประชาชนในเขตพื้นที่รังสิต เช่นการปรับปรุงผังเมืองรวมท่าโขงคลองหลวงรังสิต มีการเพิ่มแนวถนนใหม่ รวมทั้งผลักดันโครงการต่างๆ ที่จะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวรังสิตให้ได้รับความสะดวกสบาย ลดปัญหาการจราจร ลดระยะเวลาการเดินทาง และยังสามารถลดมลภาวะจากอากาศที่เกิดจากควันรถได้อีกด้วย ผมขออาสาสานต่อ นโยบายที่วางไว้เพื่อพี่น้องชาวรังสิต ผมทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อรังสิตบ้านเรา